และนี่ก็คือ เสาอากาศดิจิตอลทีวีของ Sonar เอช ดี สองศูนย์หนึ่ง สังเกตที่ลำตัวของเขานะคะ จะพบว่ามีสีเขียวสวยสะดุดตามาแต่ไกลเลย นอกจากนี้ยังมีจุกอุดกันน้ำขนาดตะมูตะมิสีเขียวไว้อุดที่ก้านตัวนำสัญญาณเพื่อกันน้ำอีกด้วย ราคาไม่เกิน สองร้อย ได้ทั้งเสาพร้อมสายที่ความยาว สิบ เมตร หากว่าความยาวสายใช้งานไม่เพียงพอเราสามารถเพิ่มตะกร้าสินค้าเป็นแบบม้วนใหญ่ที่มีความยาว หนึ่งร้อย เมตร มาใช้งานต่อเนื่องอื่นๆได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้เป็นสายนำสัญญาณ สายกล้องวงจรปิด สายเสาอากาศก็ได้ ราคาม้วนใหญ่นี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ ไม่เกิน สามร้อย บาท ซึ่งช่วงนี้นะคะกำลังลดราคาแรงมากๆเลยค่ะ รีบไปกดเพิ่มตะกร้าสินค้าแล้วรีบสั่งได้เลย ก่อนที่สินค้าจะหมด แล้วก็ราคาปรับขึ้น